ลองบ่เมียละ เพราะเนี่ยอันนี้มันเรามา เรามาเฮ็ดซื่อๆคือแบบบ่ได้แกล้งห้าพี่น้อง
อืม
สวัสดีจ้ามาพอกับตุ๊กคิกเก้ากันคนขาในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะมื้อนี้ตุ๊กได้ตำข้าวปุ้นหรือซั่วข้าวปุ้นเนาะพี่น้องซั่วใส่หอมแดงชะอม ตำแบบว่าใส่กะปิมานำค่ะพี่น้องคะแล้วก็ได้ผักโอซุ่นค่ะพี่น้องคะเขาฮิตกินกันทั่วบ้านทั่วเมืองกำลังได้กินอีกแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> กินถ่ายงูตลอด มาลองเมืองเป็นจังไหนผักอันนี้ อืม อืม แซ่บ กรอบหอม หอมคือใบเตย ช่ำๆอืมแซ่บแซ่บพี่น้อง ผักโอซุ่นแบบสด แต่ใบใบเขาก็จะเป็นแบบนี้แหละเหี่ยว กับการขนส่ง อันตุกไปซื้อแมคโครเขาบอกว่าผักอันนี้มันเหี่ยวง่ายเขาก็เลยบอกเอามาพี่น้องก็เลยสั่งเอา ถามข้อมูลจากน้องกุ้ง กินแบบบ้านๆ อืม เพิ่นก็ให้ข้อมูลดี ตุกตอนแรกตุกก็นึกว่าเขาสิยิงเลยพี่น้องโอ้เฮ้ยยิงไหมโอ้ดีแห้ง แบบถ้าแอดไลน์บ่ได้จังสันจังสี่ ทักมาอีกหนูจะบอกโอ้เราบอกดีบอกดีบางคนนะตุกถามนะพี่น้องเออเดี๋ยวสวยฟัง บางคนตุกถามเนาะว่าใส่ไม่รุ่นใด ตอบเฮาจังไดฮู้บ่พี่น้อง รุ่นนี้ละจ้า เงิบเลยพี่น้องเอ้ย สิถามไผกับเบื้องหน้าเบื้องหลังย่านเขาไปตอบไหมพี่น้องยันนะแตกมามาค่ะจมแล้วก็กินกันเลยค่ะพี่น้องคะมา สิสิบอกว่าน้องเพิ่นอัธยาศัยดีนะเออ อืม อืม แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ชะอม มื้อนี้กินผู้เดียวพี่ใหญ่หลับไปเฮ็ดงานท่านมาพี่น้องคะ หอมแดง แมงวันก็ตอมดีดีแมงวัน แซ่บเด้อเมนูนี่ ลองไปตำเบิ่งค่ะ กับ ผักกระโดน รส เกี่ยวกับโหระพา เบิ่งเส้นกระปุ่น งามๆโอ้ยสวยสวยค่ะพี่น้องค่ะ อืม มาแบบนี้ละมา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 
ได้อะไรกินนะ
ฮะ ซั่วข้าวปุ้นใส่หอมแดง เธอจะอมมา นั่งนั่ง กระบวงข่อยเอามาอยู่แต่ข่อยไม่ได้ใส่ นี่ละมาให้นั่งค้างเลยค่ะพี่น้องคะ
ขยับไม่ได้แล้วเนี่ย
เออขยับไปได้เหรอฮะ อืม แซ่บ เลิศมากทำแบบจัดจ้าน ต้มเส้นข้าวปุ้นห่อนึงเลยมั้ย ดีงามเลิศ หอมแซ่บ กินแทนบักแตงเดี๋ยวเลยช่ำๆพี่น้อง ลองบ่เมียละ
เอาเลย
เผ็ดบักพริกน้ำเผ็ดหอมแดงน้ำ อุ้ย <laughs> ผักดีใส่หนา ผักดีนำไปแดกใส่หนาพี่น้อง พี่เราไปได้เฮ็ดดอก อืม
หักมาลองหน่อยดิ
อืม อืมหักเอาก็ได้ หักได้หนาเขาเองนะ เพราะงั้นอันนี้มันละมัก ละมักเห็ดซื่อๆคือแบบไม่ได้แกงห้าพี่น้อง
อืม
แซ่บบ่
แซ่บ
หอมเนาะ
แมน
อร่อยมาก เอาแล้วค่ะพี่น้องคะ เสร็จมาแล้วล่ะ เอาละค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ตุ๊กภาพพี่น้องมากินซั่วข้าวปุ้นใส่หอมแดงใส่ ชะอมค่ะพี่น้องคะแซ่บๆเผ็ดๆเบิ่ง จัดจานคักใส่กะปิไปหน่อยนึงขึ้นเลิศมากกินกับผักโอซุ่นหอมๆหอมเหมือนใบเตยกรอบๆไหมพี่น้อง แซ่บชื่นใจค่ะพี่น้องคะ ซอยเหลืองเผ็ดได้ดีเอาละค่ะพี่น้องถ้าใครมักเมนูนี้มักคลิปนี้ตุ๊กฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการให้คลิปให้ตุ๊กน้ำเด้อค่ะไว้พอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ